สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ มาดูแพะกันนะคะ ที่ฟาร์มแพะทรัพย์บุญมี บ้านเรือนใหญ่ ตำบลเรือนใหญ่ อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้เด็กๆมาดูแพะกัน แพะที่คุณพ่อเลี้ยงไว้นะคะ น้องณิสานะคะ กับพี่ขนมนะคะ มาดูแพะนะคะ เออ อ้าว แพะมีหลายตัวนะคะ มีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็ก แพะตัวเล็กก็อุ้มได้นะคะ เด็กๆ คนไหนสนใจอยากจะมาเที่ยวมาเล่นได้เลยนะคะ บางตัวก็สามารถป้อนนมให้นมได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงฝึกให้แพะคุ้นชินกับคนที่จะมาเที่ยวชมนะคะ ฮัลโหล มาทำอะไร ไม่ให้ออกไปหรอก